สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะทุกคนค่ะวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะทุกคนค่ะ วันเสาร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางพี่น้องเจเว้าผิด วันที่ 3 นะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะทุกคน วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ทุกท่านขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคน วันจันทร์นะคะ ทุกคนทำไว้แล้วลืมนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ทุกคนก็ ให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ ทุกคน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้าไม่หลุดเหมือนกันแต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนเราไปดูวันที่ 31 ก่อนนะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุดวันที่ 31 หลุดนะคะ ทุกคน มาแต่เลข 4 พี่น้องรอบเช้าใจให้ 5 และ 4 รอบบ่ายใจให้ 8 และ 7 รอบเช้ามา 0 3 7 4 0 นะคะ ทุกคนมาเข้า 7 ของรอบบ่ายพี่น้องเด่นมา 4 นะคะ รอบบ่ายให้ 8 และ 7 มา 2 4 9 5 2 มาเข้า5กับ 4 ของรอบบ่ายของรอบเช้าพี่น้อง เอา แล้วแต่สิเป็นไปเนาะจ้าพี่น้องคะ เลขเด่นประจำวัน 6 กับ 1 หลุดหมดนะคะ ทุกคนสำหรับวันศุกร์นะคะ ไปต่อลุ้นต่อวันที่ 1 วันที่ 3 นะคะ ทุกคนวันที่ 1 อีกแล้วพี่น้อง สำหรับวันที่ 3 นะคะ ทุกคนวันจันทร์จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้นะคะ ทุกคนใจได้เด่นอยู่ที่ 3 และ 2 เรามาดูความน่าจะเป็น 3 1 3 0 3 7 3 4 3 6 3 2 2 นะคะ 2 1 2 0 2 7 2 2 2 4 2 8 ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 1 และ 0 ค่ะ FC ค่ะ 1 นะคะ 1 3 1 2 17 14 19 15นะคะ0ค่ะทุกคน01 03 02 07 04 09นะคะ FC ขานี่ก็คือคู่ความน่าจะเป็นนะคะทีนี้มาดูคู่ตัวเด่น3210 3110 30 30 03 32 23 21 10 2 21 12 20 02ขอโทษขออภัยกับทุกคน1กับ0รอบบ่าย13 31 12 21 01 10 03 30 02 20 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่2กับ7นะคะทุกคนเบิ้ลประจำวันคือ22และ77เลข2และเลข7นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่3และ2เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น3 2 2 3 3 7 7 2 3 3 7 7 3นะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่น3 2 2 3 2ค่ะ2 2 2 7ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน1กับ0รอบบ่ายและ2กับ7เป็น1 2 2 1 1 7 7 1นะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่น1 7 7 1นะคะทุกคนค่ะ0ค่ะ02 20 07 70ติดคู่ตัวเด่น02 20นะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ FC คะมีคู่ไหนที่ชอบบ้างไหมคะ ชอบก็สามารถตามได้นะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยสถิติมีเข้าไม่หลุดนะคะ FC คะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันถ้า FC ไม่ชอบ สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่3 กุมภาพันธ์ 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันๆสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ